สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับ Logiscool สถาบันสอน coding และเพิ่มทักษะการเรียนรู้ด้านดิจิทัล ที่ใส่ใจการสอนแบบเข้าใจง่ายที่มาพร้อมกับความสนุกจากประเทศฮังการี เปิดทำการมาตั้งแต่ปี 2014 โดยในขณะนี้มีมากกว่า 170 สาขาใน 35 ประเทศ มีนักเรียนทั้งหมดกว่า 170,000 คน โดยมีหลักสูตรทั้งแบบคอร์ส แคมป์ และเวิร์กช็อป เพื่อให้ตอบโจทย์การเรียนรู้ของเยาวชน และระบบการศึกษาของประเทศไทย และสำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามหลักสูตรข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Logiscool เบอร์โทร 096-885-8222 Facebook Fanpage Logiscool Bangkok เอกมัยค่ะ
โอเคมันเป็นสถาบันที่สอนเกี่ยวกับ programming นะครับ เริ่มตั้งแต่basic มาก ๆ จนถึง เขียน น้องๆจะเขียนเป็นเลย เขียนโปรแกรมได้เลยนะครับ เป็นตั้งแต่หลักสูตร ตั้งแต่อายุ 6 ขวบขึ้นไปจนถึงอายุ 18 ขวบ คือจนถึงเข้ามหาลัยครับผม หลักสูตรเนี่ยจะเน้นตั้งแต่หลักสูตรตัวเล็กๆนะครับ ก็มีตั้งแต่6 ถึง 7เนี่ยจะสอนตั้งแต่เริ่มใช้เมาส์ สมัยนี้เด็กเนี่ยจะใช้touch screen ซะเยอะนะครับ ก็อันเนี้ยจะเริ่มตั้งแต่สอนเมาส์ สอนให้เขียนโดยใช้เมาส์เป็นหลักนะครับ แล้วก็สอนวาดรูปโดยเมาส์นะครับ แล้วใช้ ไอสิ่งที่เขาวาดเนี่ย มาใส่ในโปรแกรม ใส่ในโปรแกรม แล้วก็ ถ้าเรียนต่อไปเรื่อยๆ ก็ใช้ตัวนั้น มาอยู่ในโปรแกรมโค้ดพอเริ่มตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ พอขึ้นมาอายุ 7 ขวบขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมีblock code ครับ คล้ายๆ Scratch แต่เรามีโปรแกรมของเราเองนะครับ ของเราเนี่ยจะแตกต่างกับ Scratch คือ Scratch เนี่ยมันจะเป็น block code อย่างเดียวนะครับ ของเราเนี่ยจะสอน Scratch ซึ่งเป็น block code แล้วก็จะสอนเป็น text ด้วย คือพอโตขึ้นมาเป็นหลักสูตรต่อถัดมาเรื่อยๆเนี่ยอายุ ถึงเมื่อไหร่เนี่ย เขาก็สามารถที่จะ เห็น block code ด้านซ้ายแล้วก็ text code ด้านขวา หลังเขาจะเรียกว่า mix code นะครับ เราจะเรียกว่า mix code หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากหลักสูตร mix code เนี่ยเราจะขึ้นไปเป็นหลักสูตร text พอหลักสูตร text เนี่ยเราก็ สอนต่อไปเป็นถึง AI เป็นถึง Robotic เป็นถึงโปรแกรมที่ใช้กันปัจจุบันก็คือ Python ครับ เริ่มต้นก็คือเรามีโปรแกรมของเราที่ค่อนข้างจะง่ายต่อผู้สอนอยู่แล้ว เรามี step ตั้งแต่ 15 นาทีแรกเราจะสอนอะไร 30 นาทีต่อมาเราจะสอนอะไรนะครับ ผู้สอนเนี่ยเราก็จะ ขอนักเรียน จากมหาลัยที่เรียนทาง com sci มาเป็น นักเรียนที่ช่วยฝึกสอนนะครับ จนไปถึงเป็นอาจารย์มหาลัยนะครับ ซึ่งจะเข้ามาช่วยสอนนะครับ แล้วก็ เรา โปรแกรมการสอนของเราเนี่ยจะ based on แพลตฟอร์มของเราที่เรา develop มา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอาจารย์คนไหนจะสอนเนี่ยก็จะสอนเป็นลู่ทางเดียวกันหมดครับ อายุตั้งแต่ 6 ขวบจนถึง 18 ขวบครับ ก็แล้วแต่ความชอบของเด็กเลย เด็กสมัยเนี้ยชอบในการเล่นเกมไงครับ อันเนี้ยเราสื่อการสอนของเราก็คือ เราจะทุกคอร์สเนี่ยที่เราสอนเนี่ยเราจะมีโปรแกรมซึ่งเป็นเกมอ่ะให้เด็กเอากลับบ้านไปเล่น แพลตฟอร์มเนี้ยเด็กสามารถเปิดได้ในที่บ้านด้วย หลังจากที่แกเรียนแกสามารถกลับบ้านไป แล้วก็เอาไปโชว์ ทางผู้ปกครองให้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรมาเขาผลิตอะไรมานะครับ ต่อวันต่อหนึ่งคลาสเนี่ยก็จะมีผลิตผลหนึ่งอย่างกลับไปที่บ้านครับ จริงแล้วผมว่าเด็กไทยเนี่ย น่าจะเริ่มคอร์สเพราะว่าเด็กไทยเนี่ยผมว่าเป็นเด็กฉลาดนะครับ ผมว่าน่าจะเริ่มจากตั้งแต่คอร์ส7ขวบขึ้นไปนะครับ7ขวบเนี่ยเราจะเริ่มเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมละ ก็เด็กจะเริ่ม ทำโปรแกรมขั้นตอนง่ายๆ เป็น sequence ง่ายๆบอกจาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 3อะไรเงี้ยเป็นโปรแกรมง่ายๆ แต่ก็จะเป็น based on เกมอยู่ดี 1 วันเนี่ยชั่วโมงครึ่งเนี่ย เขาสามารถจะเอาเกมกลับบ้านได้ครับเนี่ยแล้วเด็กจะชอบไปเอง เพราะว่าเขาก็จะอยากเล่น พอถึงเวลา พอโค้ดกลับบ้านไปเนี่ยถ้าเกิด แกทำโค้ดที่แปลกหรือไม่เหมือนใคร แกสามารถ ดันโค้ดอันนี้ขึ้นไปใน community ของเขาได้ด้วย แล้วก็เอาไปโชว์เพื่อนๆ แล้วก็ให้เพื่อนมาเล่นเกมของเขาได้ แบ่งตามอายุเลยครับ จริง ๆ แล้ว เราจะมีอายุเป็นเกณฑ์หลักนะครับ แล้วก็ความรู้และ knowledge ของเด็ก ในวัยนั้นๆ ก็จะแตกต่างกันไป ก็สมมุติว่าถ้ามี background programming แล้วเด็กสามารถเรียนเร็วก็อาจจะ ขึ้นไปอยู่หลักสูตรที่โตขึ้นได้นะครับ อายุเป็นตัวบอกแค่เริ่มต้น แต่ในขณะเดียวกันก็ขึ้นอยู่กับตัวเด็กเองว่าสามารถเรียนรู้ได้เร็วขนาดไหน คือเราเน้นจากเด็กครับ เด็กชอบอะไร เด็กเช่นชอบการเขียนเกม ชอบเล่นเกม เพราะฉะนั้นเราเน้นคือเนี่ยเด็กจะเริ่มจากการเล่นเกมอะครับ คือทุกคลาสจะมีเกมเล่น ทุกคลาสแกจะมี โปรแกรมที่แกสามารถเอาไปอวดชาวบ้านได้ คือมี accomplishment ทุกๆคลาสในการทำในการเรียนนะครับ นี่คือเป็นจุดเด่นของเรา แล้วจุดเด่นของเราอีกข้อนึงก็คือ เรามี transition ที่ smooth ครับ ระหว่าง block code ไปถึง text ครับตอบรับจริง ๆ ต่างประเทศเนี่ยเขามีมาสักพักแล้วนะครับแต่ก็เป็น ความที่มันเป็น programming มันโตค่อนข้างจะเร็วครับเขาเริ่มที่ปี 2014 ณ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 35 ประเทศทั่วโลกนะครับ ยุโรปแล้วก็อเมริกา เอเชียก็มาแล้ว แล้วก็มีนักเรียนทั้งหมดประมาณ 170,000 คนแล้วนะครับ ก็หวังว่าประเทศไทยก็จะได้เราจะได้รับการตอบรับที่ดีด้วยครับ ใช่ครับ ก็ตอนนี้ทุกอย่างมันขึ้นอินเทอร์เน็ตหมดเนาะเช่นกันเด็กก็ควรจะรับเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมคร่าวๆโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้แค่ เรียนเพื่อที่จะ ไปเป็นโปรแกรมเมอร์ จริง ๆ มันสอนตรรกะ การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตว่าควรจะมีขั้นตอนยังไงอะไรยังไง ผมว่ามันเป็นพื้นฐานเหมือนการสอนเด็กให้เรียนรู้เลขอะครับ เช่นกันครับผม สถาบันนี้ครับก็อันนี้เป็นโรงเรียนแรกนะครับ ก็ผมขอฝากโรงเรียน Logiscool Thailand ที่เอกมัยไว้ด้วย ใครที่อยู่ใกล้ๆ ก็เข้ามาเรียนหลักสูตรนี้ได้ พอกลางๆปีเนี่ยผมอาจจะเปิดหลักสูตรออนไลน์นะครับ ก็เป็นอีก option หนึ่งแล้วก็ ผมกำลังจะหาทำเลต่อไปในการเปิด เพื่อที่จะขยาย ไป ใกล้ นักเรียนที่อื่นๆมากขึ้นนะครับตอนนี้สูตรที่นี่ที่เอกมัยเป็นสูตรภาษาอังกฤษทั้งหมด แต่ก็จะมีหลักสูตรภาษาไทยตามออกมา และในขณะเดียวกันเนี่ยผมอยากจะเอา Logiscool ที่เป็น Curriculum Logiscool เนี่ย ผมอยากจะเอามันเข้าในการศึกษาไทยด้วย ซึ่งอันนี้เป็นแผนต่อไปของผม ติดต่อได้ที่ www.logiscool.com/th นะครับ ในนั้นเนี่ยท่านสามารถไปลองเปิด แล้วก็สมัคร Open Day ได้เลยนะครับ หรือติดต่อที่ @logiscoolthailand สะกดติดกันเลยตรงตัวเล็กหมดนะครับ ใน LINE ได้เลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ